ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูมาชม ผลงานโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่นะครับทำการขุด คลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปิดสระใหม่นะพี่น้อง นี่นะครับ เราก็วางแนววางอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการขุดได้ ไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดชั้นแรกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูครับเข้าโค้งผมจะ ใช้ฟันขูดเข้าโค้งนะครับ ส่วนตรงไหนที่ ตรงๆก็จะใช้ปีกขุดนะครับ จะใช้ปีก เกา slope นะพี่น้อง ใช้ปีก slope นะครับ สำหรับโค้งแบบนี้ผมก็จะใช้ฟันบุกี้นะครับ เข้าโค้งครับ เราจะโค้งไปโน่นนะครับ โค้งวนไปโน่นนะครับ ตัวนี้เป็นสระ free form นะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เปิดลึกไปประมาณ เมตรสิบเซนหรือเมตรยี่สิบนะครับ เราจะทำ berm สามชั้นนะครับ ชั้นล่างนะครับ เราจะทำเป็น berm สามชั้นนะครับ ไม่นับชั้นบนตัวนี้นะครับ ชั้นล่างเราจะทำเป็น berm สามชั้นครับ ตรงนี้โอ้ดิน ดินก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราคำนวณไว้แล้วนะครับ เราต้องการดินให้มันเต็ม ทำโคกเต็มพอดีนะ ก็น่าจะ พอดีอยู่ครับ สำหรับปีกตัวนี้ก็ขุดได้เนียนพอสมควรนะครับ ไม่มีรอยฟันเลยครับ จะเป็นโคกทั้งหมดนะครับ เป็นโคก เป็นคลอง เป็นสระ จะมีโคกเยอะมากครับ ก็เลยต้องใช้ดินเยอะหน่อยครับ ก็เลยขุด สระลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ใช้รถดำทอยบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ จะมีสระอยู่สองลูกครับนี่ ตรงนี้ก็จะรีโนเวทใหม่นะครับ จะขุดแต่งใหม่นะครับ โอ้ดินก็น่าจะพอนะพี่น้อง สงสัยต้องลดสระหน่อยครับ ฝนตกหนักมากครับเมื่อวาน มาดูนะครับว่า หลังจากฝนตก หลังจากฝนตกหนักจะมีพังบ้างหรือเปล่า นี่ครับ ไม่มีพังเลยครับ ดินแถวนี้ มันจะเป็นดินลูกรังแล้วก็ดินดานนะครับ ไม่พังเลยครับ ดูครับ ไม่มีขอบพังเลยครับ ตกหนักครับ ฝนตกหนักมากครับ ถ้าแกมาแล้วครับ ทานข้าวเที่ยงครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจก ด้วยนะครับ สวัสดีครับ